กือกม้าโอ้โหไหลดีจัดไหลเวอร์จัดเลย ทุกคนเว็บเนี้ยมีโปรสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะ 50 รับ100หรือ100รับ 200 ส่วนใครที่ฝากเข้ามาและอยากเล่นประจำเราก็มีโปรให้เหมือนกัน 10% ทุกยอดฝาก 10% ทุกยอดฝากได้ทุกวัน ได้ทุกวันรับได้ทุกวัน ดอกนี้ได้ไป 1,041 บาท เดี๋ยวอีกไม่กี่ทีเดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคนได้ขนาดนี้เราต้องถอนแล้วเขาแจกมาขนาดนี้ แล้ววายมา3แถววายมา3แถวไปต่อด้วยเกือกม้า ดอกนี้ได้ไป 1,300แล้วไปกันต่อโอ้โหดอกนี้ได้ไป 1,303สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับมัดพารวยอีกแล้ว สล็อตทดลองเล่นฟรีวันนี้เราอยู่กับสมบัติผู้จิ๋วหรือว่าคนแค้นั่นเองโอ้โหหน้าค้างว่าขออนุญาตรีหน้าแป๊บหนึ่งนะทุกคนขออภัยด้วยนะที่นี้ เราขอรีหน้าสักครู่ วันนี้เรามากับทุน 385 บาท เริ่มต้นกันเบาๆที่ bet 5แล้วเปิดเทโบไปด้วยเลย มันไม่หนุก มันไม่หนุกถ้าไม่เปิด แล้วไป และ10ไปต่อ แล้วเกือกม้าลงมาหรือเปล่า แล้วเคได้ไหมอุ้ยแล้วเกือกม้าได้แทน และได้ Y ต่อเลย เคมาหรือเปล่า ได้ Q แทน ได้ Q แทน และไหลไปต่อด้วย J ไหลไปต่อด้วย J ไปต่อด้วย K กับ A เลยครับ แล้วหูแล้ว Y มาเต็มเต็มเลย Y โอ้โหแล้วขนมปังไปหมดเลย เกือกม้าลงมาโอ้โหแล้วเกือกม้ามาเต็มได้ Y กันต่อ ได้ Y กันต่อแล้วไปต่อด้วย10ไปต่อด้วย10นี่เพิ่งกดเองนะนี่เพิ่งกดเองนะขึ้นมาพันแล้วนะไวมากเลยนะ แตกดีอะไรขนาดนี้ดอกนี้ได้ไป791 บาท และ K มา K มายังไงไหลต่อด้วย10กับเบียร์ ไปกันต่อเลย ไปกันต่อไหมไม่มา แล้วไปต่อด้วย J ไปต่อด้วย J และ10มา K เข้าหรือเปล่า K เข้าหรือเปล่า K ไม่เข้า J เข้าแทนไม่เป็นไร ดอกนี้ต้องได้เกือกม้าแล้วแหละ เกือกม้านั่นแหละสวย ดอกนี้ได้ไป900 บาท สวยมากโคตรแจ่ม ดอกนี้ได้ไป907 บาท ดอกนี้ได้ไป907 บาท โอ้โห นี่กด bet 5ทุน300ขึ้นมา 2,000 กว่าบาทแล้วนะโอ้และ J มาอีก Y ไปต่อ Y ไปต่อเลย แล้ว Y ไปต่อ แล้ว Y ไปต่อ scatter และลุ้น scatter เข้าหรือเปล่า เข้าหรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บ อุ้ยแล้ว scatter เข้าไง ทุกคนอย่าลืมนะ เว็บนี้ที่เราเล่นเนี่ยเย็ด55รับโบนัสเข้า scatter เอง รับฟรี 20 เท่าของ bet ที่กด 20 เท่าของ bet ที่กดกด bet 5ก็ได้ไปละ100ได้เวลาตั้ง3รอบเลยนะ ได้โคตรคุ้มถ้าเล่น bet 10นี่3รอบก็600แล้วนะ300 3รอบที่600แล้วนะ ลิ้นพันนิดนึง และไหลหรือเปล่า และไหลหรือเปล่าเข้า spin จะไหลหรือเปล่า เงียบกริบเลย เงียบกริบเลยโอ้โหแล้ววายไม่ได้ใช้วายไม่ได้ใช้ลงมาทำไม ไปกันต่ออีก7ที และขนมปังมาก่อนแล้วคูณ2ไป1ที ไปต่อไหมไม่ไหล ไม่ไหลไม่เป็นไรเข้า scatter เองเราได้โบนัสปลอบใจ20เท่าของ bet ที่กด ไม่แตกไม่เป็นไรเราได้โบนัสและขนมปังมากับคูณ3ขึ้นไปคูณ4และไปต่อด้วยเบียร์ขึ้นไปคูณ5แล้วไปต่อไหมแล้วไปต่อไหมไม่ไปอีก4ทีกับคูณ5นะทุกคนอีก4ทีกับคูณ5นะ โอ้เสียดายขนมปังมากเลยทำไมไม่ลงช่องแรกวะ อีก2ทีอีก2ทีอีกทีนึง อีกทีนึง อย่าลืมนะทุกคนเข้า scatter ไม่แตกไม่เป็นไรเราได้โบนัสฟรี20เท่าของ bet ที่กด โหขึ้นมา 2,000 ขนาดนี้ต้องไป bet 10แล้วแหละ bet 5อยู่ไม่ได้แล้ว bet 5เริ่มไม่แจกแล้วไป bet 10เลย เราต้องไป bet 10แล้วแล้วไปกันต่อ เร็วเร็วๆลงมานั่นแหละลงมาจะปรับ bet แล้วเร็วๆลงมา เนี่ยพอบอก bet 5ไม่แจกไม่จะแจกมาจะไม่ให้ขยับ bet เลยดิ แล้วไปกันต่อวายไปต่อหมวกลงมาหรือเปล่าแล้วหมวกได้ไปต่อเนี่ยพอบอก bet 5ไม่แจกมาใหญ่เลยมาใหญ่เลยกลัวน้อยหน้า bet 10นะสิโอ้และดอกนี้ได้ไป600ไปกันต่อไหมเสียดายดอกนี้ได้ไป653 บาท เราขยับไป bet 10เลยไป bet 10เลย และ K มา J มาหรือเปล่าและ J เข้าไปเต็มเต็ม J เข้าไปเต็มเต็ม ไปกันต่อแล้วไปกันต่อด้วยเต็มหน้ามาหรือเปล่ามาต่อหรือเปล่าโอ้โห ดอกนี้ได้ไป210 บาทนะ นี่ทุน300ขึ้นมา 3,000 แล้วนะ10เท่าของทุนแล้วนะเนี่ย แล้วไปกันต่อโอ้ขนมปังไม่เข้าวะ ขนมปังไม่เข้าวะ10มาหรือเปล่า10มาไหม10ไม่เข้าเข้า K ก็ยังดีเข้า K ก็ยังดีแล้วไปต่อด้วย Y ไปกันต่อเลยเต็มหน้า ไปกันต่อเลย แล้วมาต่อหรือเปล่าโอ้โหแล้ว Y ได้ใช้ Y ได้ใช้แล้ว Y มาอีก Q มาหรือเปล่า Q มาไหมโอ้โห Q มาด้วยว่ะแล้ว Y ได้ต่อ Y ได้ต่อ J ได้ต่อด้วย J ว่ะ ไปเต็มเลยเต็มเต็มและต่อด้วยเกือกม้าโอ้โหไหลดีจัดไหลเวอร์จัดเลยทุกคนเว็บเนี้ยมีโปรสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะ50รับ100หรือ100รับ200ส่วนใครที่ฝากเข้ามาและอยากเล่นประจำเราก็มีโปรให้เหมือนกัน 10% ทุกยอดฝาก 10% ทุกยอดฝากได้ทุกวัน ได้ทุกวันรับได้ทุกวันดอกนี้ได้ไป 1,041 บาท เดี๋ยวอีกไม่กี่ทีเดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคนได้ขนาดนี้เราต้องถอนแล้วเขาแจกมาขนาดนี้ แล้ววายมา3แถววายมา3แถวไปต่อด้วยเกือกม้าดอกนี้ได้ไป1,300แล้วไปกันต่อโอ้โหดอกนี้ได้ไป1,334ใครสนใจเว็บสล็อตแตกง่ายแตกดีอย่างนี้อย่าลืม @yyyy555 @yyyy555 ไอมัดพารวยขออนุญาตไปถอนก่อนนะครับ เปรมพอและวันนี้ สวัสดีครับ